มาค่ะวิดีโอนี้จะมาสอนวิธีการทำชุดจากรูปภาพนะคะ ก่อนอื่นทุกคนจะต้องมีรูปภาพที่เราอยากจะเอามาทำชุดก่อนนะคะ โดยวิธีการมีหลายวิธีการส่วนมากเราก็จะไปดาวน์โหลดในพินนะคะ เพราะว่ามันมีเยอะเนาะ หลังจากที่เราดาวน์โหลดรูปภาพเสร็จแล้วให้เรากดเข้าไปใน ไอบิสเพนท์ ค่ะ แล้วก็ไปเลือกตัวหุ่นที่เราอยากจะเอารูปภาพมาทำเป็นชุดนะคะ แล้วก็ไปกดที่รูปตรงนี้ค่ะ ที่รูปที่มันเป็นเหมือนกล้องถ่ายรูปนะคะ จากนั้นมันก็จะเข้ามาในไฟล์ของเราค่ะ แล้วก็เลื่อนหารูปที่เราต้องการค่ะ โดยในวันนี้นะคะ เราจะใช้รูปดอกไม้อันนี้ค่ะ หลังจากที่เรากดเลือกรูปแล้วนะคะ มันก็จะโผล่มาแบบนี้เลยค่ะ เครื่องหมายลูกศรสี่ทิศอันนี้นะคะ สามารถย่อขยายได้นะคะ หลังจากนั้นให้เราทำการจัดให้มันเข้าหรือว่าพอดีกับตัวหุ่นของเรานะคะ พอเราจัดรูปภาพที่นำเข้ามาให้พอดีแล้วนะคะ ให้กดที่เครื่องหมายติ๊กถูกสีเขียวค่ะ ถ้ามันขึ้นมาแบบนี้นะคะ ให้เลือกยกเลิกนะคะ แล้วก็ต่อไปเราก็จะมาดูการจัดหน้ากระดาษนะคะ โดยทุกคนจะต้องสังเกตตรงนี้นะคะ หน้าที่หนึ่งคือหน้าที่เป็นรูปภาพที่เรานำเข้ามานะคะ ส่วนหน้าที่สองคือรูปภาพที่เป็นหุ่นของเราค่ะ ส่วนภาพที่สามที่สี่นะคะ จะเป็นอะไรก็ได้แล้วแต่ตัวหุ่นของเราเลยนะคะ หลังจากที่เราทำการจัดหน้ากระดาษเสร็จแล้วนะคะ ให้กดไปที่หน้าที่มีรูปตัวหุ่นนะคะ แล้วก็กดไปตรงนี้ค่ะ เพื่อไปลดความสว่างหรือว่าความเข้มของหน้ากระดาษที่มีตัวหุ่นอยู่ค่ะ เพื่อให้หน้ากระดาษที่หนึ่งที่เป็นรูปภาพที่จะเอามาทำชุดนะคะ มันเด่นขึ้นมา จากนั้นให้กดเลือกหน้ากระดาษที่หนึ่งนะคะ แล้วก็กดออกจากการจัดหน้ากระดาษค่ะ และนี่ก็คือสิ่งที่เราจะได้หลังจากที่ลดความเข้มของตัวหุ่นนะคะ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ ให้ทุกคนกดเข้าไปที่รูปดินสอค่ะ เราจะไปเลือกเครื่องมือที่มีชื่อว่า Lasso นะคะ ก็จะเป็นคล้ายๆเหมือนเชือกนะคะ มันก็จะมีหน้าที่ครอบแล้วก็คลุมนะคะ โดยตัวนี้มันจะทำงานโดยการวาดไปแบบนี้ค่ะ ก็ให้วาดไปตรงที่เราอยากจะได้เป็นชุดเลยนะคะ จากนั้นให้เรามาเก็บรายละเอียดค่ะ โดยวิธีการเก็บรายละเอียดนะคะ ก็จะง่ายๆเลยค่ะ ให้ทุกคนสามารถทำตามในคลิปได้เลยนะคะ หลังจากที่เราเก็บรายละเอียดเสร็จแล้วนะคะ ให้เราไปกดที่รูปสี่เหลี่ยมที่เป็นเส้นประค่ะ จากนั้นให้กดที่คัดลอกนะคะ มันก็จะคัดลอกไอ้ตรงที่เราครอบอันนี้นะคะ จากนั้นก็ไปเพิ่มหน้ากระดาษค่ะ แล้วก็กดที่เดิมค่ะ แล้วก็กดที่คำว่าวางนะคะ มันก็จะวางรูปภาพอันเมื่อกี้นี้นะคะ มาอีกแผ่นหนึ่ง เราก็สามารถดึงออกได้อย่างนี้เลยค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ ให้เลื่อนหน้ากระดาษที่เมื่อกี้นี้เราทำการวางนะคะ ไปอยู่ข้างบนตัวหุ่นค่ะ จากนั้นก็มายังหน้ากระดาษหน้าแรกเลยนะคะ ที่เราทำการครอบแล้วก็ตัดนะคะ เราก็จะทำการลบหน้ากระดาษหน้าแรกอันนั้นค่ะ จากนั้นก็ให้กดไปที่รูปสี่เหลี่ยมเส้นประเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็กดที่คำว่าลบพื้นที่ที่เลือกค่ะ แล้วก็ไอ้เส้นนี้ก็จะหายไปนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะได้รูปภาพเพรียวๆแบบนี้มาเลยนะคะ จากนั้นเราจะไปที่รูปดินสอค่ะ แล้วก็ไปเลือกแปลงมาตราส่วนนะคะ หรือเป็นลูกศรสี่ทิศนะคะ จากนั้นเราก็จะสามารถย้ายรูปภาพไปไหนมาไหนได้หมดนะคะ ก็หลังจากนี้เราก็จะย้ายรูปภาพที่เมื่อกี้นี้เราทำการครอบแล้วก็คัดลอกมานะคะ ให้มันพอดีกับตัวหุ่นนะคะ อันนี้เราก็จะเอาประมาณนี้ค่ะ ต่อไปเราก็จะใช้เครื่องมือนี้นะคะ โดยมันมีชื่อว่ารูปแบบการไล่แสงเงา โดยเครื่องมือนี้นะคะ เราจะสามารถดึงรูปภาพตามที่เราต้องการได้เลยนะคะ ให้เรานะคะดึงตรงที่มันมีจุดๆค่ะ ตรงนั้นก็คือจุดที่เราสามารถดึงได้นะคะ ก็หลังจากนี้ให้ทุกคนออกแบบแล้วก็ลองทดลองนะคะ ทุกคนสามารถใช้เครื่องมือสามเครื่องมือนี้ได้เลยค่ะ ให้ทุกคนทำตามที่เราอยากได้เลยนะคะ หรือไม่ก็ดูในวิดีโอเป็นตัวอย่างก็ได้ค่ะ อันนี้เราก็จะทำการซูมนะคะ เพื่อเก็บรายละเอียด เพื่อที่ว่ามันจะได้ทำเป็นชุดง่ายขึ้นนะคะ โดยในอันนี้นะคะ เราจะใช้ยางลบในการเก็บรายละเอียดนะคะ ทุกคนสามารถใช้ยางลบหรือไม่ก็ใช้ปากกาเพื่อวาดเติมหรือว่าเก็บรายละเอียดก็ได้นะคะ หรือใครที่ดึงชุดได้ตามที่ต้องการแล้วไม่จำเป็นต้องเก็บรายละเอียดก็ได้นะคะ อันนี้แล้วแต่คนเลยค่ะ หลังจากที่เก็บรายละเอียดเสร็จแล้วเราก็จะกลับมาที่เครื่องมือเปลี่ยนแปลงรูปร่างนะคะ เราก็จะใช้เครื่องมืออันที่สามที่มันเป็นรูปโค้งๆแบบนี้นะคะ ก็จะกลับมาดึงชุดเหมือนเดิมค่ะ อันนี้สามารถทำตามที่เราต้องการได้เลยนะคะ แล้วแต่คนค่ะ ต่อไปก็จะมาเก็บรายละเอียดมือค่ะ แล้วก็เก็บรายละเอียดของชุดนะคะ โดยเราจะใช้ยางลบค่ะ แล้วก็ปากกานะคะ ก็ใช้วิธีการดูดสีนะคะ เพื่อให้มีสีที่ใกล้เคียงแล้วก็ตรงกับที่ที่เราจะเก็บรายละเอียดที่สุดนะคะ ก็เหมือนทุกครั้งค่ะ อย่าลืมเพิ่มหน้ากระดาษก่อนที่จะวาดหรือว่าระบายสีหรือว่าเติมอะไรลงไปนะคะ เพื่อให้ง่ายต่อการแก้ไข หลังจากที่เก็บรายละเอียดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปวาดเพิ่มเติมในส่วนของชุดค่ะ เพื่อให้เห็นรูปร่างแล้วก็รูปโครงชุดชัดเจนมากขึ้นนะคะ หลังจากที่เราเติมรายละเอียดให้โครงชุดหมดแล้วนะคะ ใครอยากจะวาดอะไรเพิ่มเติม ก็สามารถทำได้นะคะ แต่สำหรับเราวันนี้ก็มีแค่นี้ค่ะ ใครสงสัยอะไรหรือว่าทำตรงไหนไม่ได้นะคะ ก็คอมเมนต์มาบอกได้ค่ะ ส่วนใครที่อยากได้แบบช้าๆนะคะ สามารถสโลว์คลิปได้ค่ะ ส่วนใครที่ดูไปแล้วถึงตอนที่ไม่มีช่วงบรรยายนะคะ ก็กดข้ามไปเลยค่ะ ก็วันนี้ก็มีแค่นี้ค่ะ ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ
I know that's right.
O grave faz tu.
One, two, three, think I got you beat.
Hey, I'm getting ripped tonight. R I P that pussy, yeah.